โอเคนะครับ สวัสดีครับ ครอบครัว เค พี มะละกอพรีเมียม วันนี้ก็มาบุกสวนพี่จุ๋มกัน พี่จุ๋มพี่อู๊ดที่หน้าเขา นะฮะ ก็ มาช่วยกัน เก็บมะละกอ เฮ้ยทำอะไรกันด้วย <laughs> นะครับมะละกอเนี่ยยิ่งเก็บยิ่งเยอะนะครับ ทุกคนนะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นน่าจะเป็นครั้งที่สามหรือเปล่าผมจำไม่ผิดของพี่จุ๋ม นะฮะ ก็ตอนนี้ยังเก็บได้ไม่ถึงครึ่งเลย นะครับ
ไม่ได้ยังไม่ได้ก่อน
นะครับ วันนี้ก็พาทีมงานมาช่วยเก็บนะครับ พอดีพี่จุ๋มเพิ่งเสร็จจากภารกิจงานศพนะฮะเผางานศพคุณปู่ว่างั้นนะฮะ ก็ ยังอีกเยอะครับ ที่ยังไม่ได้เก็บ มะละกอแปลงนี้ก็ เจ็ดแปดร้อยต้น นะฮะเป็นไวรัสเป็นส่วนใหญ่นะฮะเนื่องจากสภาพสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการค่อนข้างที่จะเอ่อเอ่อเอ่อใช้ ใช้อะไรเลยใช้ความสามารถพอสมควรแต่สุดท้าย มะละกอก็เป็นดกมากเลย ไวรัสเป็นก็เป็นไปแล้วกันนะฮะแต่มะละกอก็เก็บได้นะฮะดูโดยภาพรวมนะฮะทุกคนนะฮะก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเฮงๆร่ำรวยปังๆสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ โอเคสวัสดีครับพี่จุ๋ม
สวัสดีค่ะ
<laughs> ขอ ขอเสียงหน่อย
สวัสดีค่ะทุกๆคน
<laughs> เหนื่อยไหม
นิดนึงค่ะ
<laughs> เพิ่งเสร็จงานนะวันนี้นี่เป็นการเก็บครั้งที่เท่าไหร่แล้วพี่จุ๋ม
ครั้งที่สี่
เอาสี่นะตกลง
ค่ะ
ครั้งนี้เยอะนะ ที่เห็นด้วยสายตาก็ นี่ยังเก็บได้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ก็ว่ากันไปนะครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้มั้งคะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอ๋อโอเคก็พาทีมงานมาช่วยเก็บพี่จุ๋มนะพี่โป้ นะครับนานนะ <laughs> พี่โป้พาสปอร์ตหมดอายุยังอะน้อง ยังนะ <laughs> รับเป็นจักหน่อยเร็ว เอ่อนี่จะ เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนที่ปลูกมะละกอนะครับเพียงแต่ว่าใครจะจัดการวิธีการเก็บมะละกออย่างไรเท่านั้นเอง นะครับ ทุกคนปลูกมะละกอได้เก็บแบบนี้แน่นะครับไม่เกินแปดเดือน แปดเดือนดูแลดีๆเก็บต่อไปอีกสองปีนะฮะทุกคน นะครับ ก็เนี่ยฮะ อ่า เนี่ยแต้มแล้วลูกนี้ฮะนะฮะเห็นไหมฮะเหลืองๆอ่านะครับต้นนี้แต้มทีเดียวสองลูกเลยนะครับสองลูกหรือสามลูกไม่รู้ นะครับโอ้ต้นนู้นสุกแล้วเราไม่ได้มาเก็บ นี่แค่หกวันเจ็ดวันนะครับ เผลอๆแปลงของพี่จุ๋มต่อไปต้องเก็บทุกทุกสี่วันแล้วมั้งสงสัยนะฮะดูฮะทุกคน ดูฮะลูกๆเริ่มเทิมเลยสุกแล้ว นะครับ นี่ถ้า ไม่เก็บช้าไปสักหนึ่งวันก็จะสุกเยอะขึ้นมากกว่านี้นะครับ อ่านี่ฮะ แต้มนะฮะ นี่ก็ อันนี้ก็มีบ้างไรๆถ้าเก็บได้หมดครับ รอบนี้น่าจะเป็นตันนะฮะของพี่จุ๋ม นะฮะ เห็นไหมครับ มะละกอทั้งนั้นเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย ก็ อุ้ย ทุกคนนะฮะเจอเหตุการณ์แบบนี้แน่นะครับ สนุกครับเวลาเก็บมะละกอเพราะเราได้เงินได้เงินนะครับ โอเคนะครับเฮงๆร่ำรวยปังๆ โอเคนะครับวันนี้เรามาดูพระเอก นะครับในชีวิตจริงเก็บมะละกอพี่อุ๊ด พี่อุ๊ด จะเก็บกี่ลูกครับต้นนี้
โอ้ประมาณเจ็ดแปดลูกครับ
เจ็ดแปดลูกเลยนะครับ ผมจะจะดูว่าคลิปนี้ของพี่อุ๊ดจะทะลุหมื่นไหมเพราะคลิปที่แล้วทะลุหมื่นไปแล้วพี่อุ๊ดเก็บมะละกอ นะครับมะละกอกับคนหล่อๆ <laughs> โอเคกี่ลูกแล้ว สี่ห้าแล้ว นะครับลูกละประมาณสี่กิโล นะฮะ โอ้โหนะครับ ว่ากันไป ของจริงครับพี่น้อง นะครับของจริง หนึ่งหนึ่งต้น หนึ่งตะกร้าใหญ่ๆ นะครับตะกร้านี้ก็สามสิบหรือสี่สิบกิโลนะทุกคน นะครับ เต็มพอดีเลย นี่หนึ่งต้นนะพี่อุ๊ดตะกร้านี่หนึ่งต้น
ต้นหนึ่ง
โอเคสุดยอดนะครับโอเคครับผม
ได้นี่
โอเค
นี่ค่ะทรงสวยมากเลยค่ะ
นะครับ คนสวยมะละกอลูกสวยกับคนสวยๆนะครับกี่ลูกแล้ว
คนสวยๆโอ้คู่กันมากอันนี้ได้ไหม
สองสี่หก
อันนี้
ไหนครับ
อันนี้ครับ
ก็น่าจะ
ได้ใช่ไหมได้
ได้ได้ได้โอเคเจ็ดลูกละ
อ่า
โอ้ นะครับ
เจ็ดลูกแล้วค่ะ
หมดเกือบหมดต้นเลยแต้ม
อันนี้ก็ได้นะนะพี่ว่านี่ขึ้นเงาที่ตูดแล้วค่ะขึ้นเงาที่ตูดแล้ว
<laughs> นะครับ อ่า
เอาเอาใช่ไหมเอาไปเลยครับเอาไปเลยค่ะอาทิตย์หนึ่งก็
เนี่ย เอาได้ได้ อ่าอาทิตย์หน้าก็สุกจัดไปแล้วโอเคนะครับ
ช่วงแล้วไหมคะ สองสี่หกแปดลูกเลยค่ะ
นี่ แปดลูกนะครับตีว่าลูกละสามกิโลลูกนี้ก็โอ้โหเยอะเลยครับทุกคน นะครับ ไม่ธรรมดาโอเคครับ
ค่ะ วันนี้พอดีติดงานศพของ คุณปู่แล้วก็เข้ารอบเก็บมะละกอพอดีนะคะ น้องๆ ก็เลยมาช่วยเก็บกัน ทางโรงงานก็พาน้องๆมาช่วยเก็บ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
เยอะนะมะละกอสูงนะไม้ไม่ต้องเอาขึ้นอยู่นี่เลยเดี๋ยวอ่ะ